ยิ่งคาดหวังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งผิดหวังมากเท่านั้น ประโยคนี้คงพอจะใช้ได้กับเกมที่ทุกคนต่างให้ความคาดหวังอย่าง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด คลิปนี้เราจะมาเริ่มกันที่ว่าเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นั้นได้สร้าง Hype Train ขบวนรถไฟแห่งความคาดหวังไว้ยังไงบ้าง เริ่มกันที่ตัวเกมได้เปิดตัว teaser แรกเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบสาม ซึ่งช่วงนั้นเกม The Witcher ทรี ของค่าย ซี ดี Projekt Red นั้นยังไม่ได้วางจำหน่ายเลยด้วยซ้ำ หลังจากปล่อย teaser นี้เสร็จ พวกเขาก็ดองเกมนี้ไว้ทำเป็นเหมือนเกมนี้ไม่มีตัวตน แล้วก็หันไปทุ่มกำลังพัฒนาเกม The Witcher ทรี ต่ออย่างเต็มที่ ต่อมาในปี สองพันสิบห้า The Witcher ทรี ที่ได้วางจำหน่ายขาย ก็ได้รับกระแสตอบรับอันดีเยี่ยม คว้ารางวัลเกมยอดเยี่ยมหลายสำนัก และที่สำคัญ พวกเขาได้คว้าใจแฟนเกมไว้ด้วย โดยพวกเขาได้ภาพลักษณ์เป็นกลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าของเขาทุกคน ตัวเกมมีอัปเดตแก้ไขบั๊กต่างๆอยู่เป็นระยะ พร้อมทั้งออก ดี แอล ซี ที่แสดงให้เห็นถึงความเอาใจใส่แฟนๆเกมของพวกเขา และเมื่อ ซี ดี Projekt ได้สร้างชื่อเสียงมาอย่างสุกงอมแล้ว ก็เป็นการดีที่พวกเขาจะขุดของที่ดองไว้นานแสนนานออกมาใช้งาน ในวันที่ สิบ มกราคม สองพันสิบแปด เป็นเวลา ห้า ปีหลังจาก teaser ตัวแรกของ Cyberpunk ได้ออกมา เพียงแค่พวกเขาออกมาทวีตเพียงคำเดียวเท่านั้น เหล่าเกมเมอร์ก็เกิดความ hype ขึ้นมาทันที และตามคาดนะครับ ในงาน อี ทรี ช่วงเดือนมิถุนายนปีเดียวกันนั่นเอง ซี ดี Projekt ก็ได้ออกมาเปิดตัว Premiere Trailer ของเกมออกมา ซึ่งมันก็ดูว้าวเอามากๆเลยนะครับ ตัวเกมยังคงดึงความ hype ของเหล่าเกมเมอร์ขึ้นไปอีกในปี สองพันสิบเก้า ขณะที่หนังเรื่องจอห์นวิกซึ่งมีคีอานู รีฟเป็นนักแสดงนำกำลังดังเปรี้ยงปร้างอยู่นั้น ซี ดี Projekt ก็ฉกฉวยโอกาสนี้มาใช้ในงาน อี ทรี ซึ่งจัดขึ้นในเดือนถัดมาหลังจากที่หนังออกฉายนะครับ โดย trailer ใหม่นี้ได้มีคีอานู รีฟโผล่มาในเกมด้วย และแค่อยู่ในเกมมันคงจะไม่มากพอ ซี ดี Projekt เลยเอาพี่แกมาขึ้นเวทีด้วย จะได้ hype กันให้สุดๆไปเลย
Is really going to be breathtaking. You're breathtaking. You're all breathtaking.
และใน trailer นี้เองที่ ซี ดี Projekt ได้เริ่มปักหมุดหมายวันวางจำหน่ายให้ตัวเกม โดยกำหนดวางจำหน่ายไว้ในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบ แต่แล้วเมื่อเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบ สถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดไปทั่วโลก ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่การพัฒนาเกมจะต้องล่าช้าลงไปบ้าง แล้วก็ตามคาดครับ วันวางจำหน่ายของเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นั้น
ติดโรคเรื้อน
จากเดิมที่จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบหก เมษายน ก็ถูกเลื่อนยาวไปถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ซึ่งไอการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่ตามสถานการณ์โควิดในตอนนั้น แต่เมื่อเกมได้ติดโรคเลื่อนไปแล้ว ครั้งเดียวไม่เคยพอครับ ตัวเกมถูกประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายไปอีกรอบ เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ซึ่งเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายนั้นก็ยังโอเคอยู่ เพราะเขาก็บอกไว้ตอน teaser แรกแล้วนี่ว่า ตัวเกมจะออกขายก็ต่อเมื่อมันพร้อมที่จะขายเท่านั้น และระหว่างนั้น ซี ดี Projekt ก็ไม่พลาดที่จะทยอยปล่อยคลิปออกมาสร้างความ hype ออกมาเป็นระยะระยะ และแล้วในวันที่ ห้า ตุลาคม ทางค่ายเกมก็ได้ออกมาประกาศว่าเกมนี้ได้เข้าสู่สถานะ Gone Gold หรือพร้อมปั๊มแผ่นขายเรียบร้อยแล้ว สร้างความมั่นใจให้กับแฟนๆว่า สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ กูจะต้องได้เล่นเกมนี้แล้วแน่นอน แต่ไม่ครับ ปลายเดือนตุลาคมนั่นเอง ซี ดี Projekt ได้ออกมาประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายอีก ทั้งนั้นที่เกมมันประกาศก่อนโกไปแล้วนั่นแหละ โดยเลื่อนออกไปเป็นวันที่ สิบ ธันวาคม ซึ่งเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มของกลิ่นเหม็นตุตุว่าเกมมันจะออกมาขายก็ต่อเมื่อมันพร้อม จริงหรือเปล่าเนี่ย และในที่สุดเกมก็ได้ปล่อยให้เล่นกันจริงๆสักทีในวันที่ สิบ ธันวาคม และขบวนรถไฟ Hype Train ของ ซี ดี Projekt ก็มาตกรางที่ตรงนี้นี่แหละครับ เพราะสภาพตัวเกมช่วงแรกๆที่เกมปล่อยให้เล่นนั้นคือ บั๊ก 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 และบั๊ก นอกเหนือจากเรื่องบั๊กแล้ว ยังมีประเด็นเรื่องของกราฟิกของตัวเกมอีก คือโอเคล่ะครับ คนที่เล่นใน พี ซี เนี่ยอาจจะสามารถปรับแต่งกราฟิกได้ตามประสิทธิภาพของเครื่องที่ทำได้อยู่ แต่สำหรับคนที่เล่นคอนโซลเนี่ยมันทำไม่ได้ และพวกเขาก็ต่างคาดหวังที่จะเล่นตัวเกมได้อย่างลื่นไหลในช่วงกราฟิกไม่ต่ำกว่า medium หรือ high แต่สิ่งที่พวกเขาต้องมาพบเจอนอกจากภาพมัวมัวเบลอเบลอแล้วเนี่ย เขายังต้องพบเจอกับภาพที่เป็นก้อนดินน้ำมันอยู่เป็นระยะระยะอีกด้วย คือปัญหาพวกโหลดฉากไม่ทันหรือภาพดินน้ำมันเนี่ยมันอาจจะน้อยลงก็ได้นะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนไปใช้ตัวเก็บข้อมูลแบบ เอส เอส ดี เพราะใน Recommend Setting บน พี ซี เนี่ยไม่มีแต่แนะนำให้เราใช้ เอส เอส ดี ทุก Setting เลย แต่ปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่พื้นฐานของเครื่องคอนโซล gen เก่าอย่าง PlayStation โฟร์ หรือ Xbox One ยังไงล่ะ คุณต้องซื้อมันมาเพิ่ม และก่อนการวางจำหน่ายค่ายเกมเองก็ไม่ได้ออกมาแจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้น แถมยังบอกด้วยว่าเล่นได้ลื่นๆอีกต่างหาก คือถ้ามันมีปัญหานี้อยู่แต่ทางผู้ผลิตหรือผู้จัดจำหน่ายเนี่ยได้ออกมาแจ้งเตือนผู้ซื้อก่อน ผมว่ามันก็อาจจะพอรับได้อยู่บ้างนะครับ แต่สภาพก่อนการวางจำหน่ายคือ พวกเขารู้อยู่เต็มอกว่ามันมีปัญหานี้อยู่ แต่ก็พยายามจะซุกมันไว้ใต้พรม และหลังจากวางขายไม่นาน สื่อรีวิวหลายๆสำนัก ก็เริ่มทยอยออกมาบอกว่าพวกเขานั้นไม่ได้รับตัวเกมสำหรับเครื่องคอนโซล PlayStation โฟร์ หรือ Xbox One สำหรับรีวิวเลย พวกเขาได้เฉพาะตัวเกมทางฝั่ง พี ซี เท่านั้น และ footage ที่ใช้สำหรับรีวิวเครื่องคอนโซลนั้น ก็จะต้องเป็น footage ที่ได้มาจากทาง ซี ดี Projekt เท่านั้นด้วย ดังนั้นแล้วปัญหาหลักๆที่ทาง ซี ดี Projekt ต้องเผชิญนั้น ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาบั๊กหรือกราฟิก แต่มันอาจจะเป็นเรื่องความเชื่อใจต่อตัวค่ายเกมมากกว่านะครับ
เพราะบั๊กที่มีมากมายนับแสนก็ยังแก้ไขได้ แต่ความเชื่อใจที่แหลกสลายไปแล้วนั้น มันยากที่จะซ่อมคืน
วู้คมมากขอยืมไปปอกมะม่วงหน่อย เดิมทีก่อนหน้าที่จะวางจำหน่ายขายเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย เหล่าเกมเมอร์นั้นต่างให้ความเชื่อใจค่ายเกม ซี ดี Projekt นี้เอามากๆเลยนะครับ มากขนาดที่ว่าตัวเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เนี่ย มียอดการสั่งจองล่วงหน้ามากถึง แปด ล้านชุด ซึ่งนั่นก็มากพอที่ทำให้พวกเขาคืนทุนโดยที่เกมยังไม่ได้เปิดให้เล่นเลยด้วยซ้ำ ความเชื่อใจนั้นไม่ได้มีอยู่แต่ในวงผู้เล่นเท่านั้น แต่ในวงเจ้าของแพลตฟอร์มการจำหน่ายเกมนั้นก็เช่นกัน โดย Sony และ Xbox นั้นยอมให้ตัวเกมวางจำหน่ายทั้งๆที่ตัวเกมยังมีบั๊กอยู่เยอะขนาดนี้ ก็เพราะพวกเขาคิดว่า ซี ดี Projekt นั้นจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ก่อนวันวางจำหน่ายจริง แต่ก็นั่นแหละครับ พวกเขาแก้ปัญหาได้ไม่ทันวันวางจำหน่าย ตัวเกมพบบั๊กมากมายชนิดที่ว่า Sony และ Xbox ไม่น่าจะปล่อยขายเกมที่อยู่ในสภาพนี้ได้ สำนักรีวิวต่างๆที่ได้เล่นเกมนี้บนเครื่อง PlayStation โฟร์ และ Xbox One เริ่มออกมาโจมตี ซี ดี Projekt ในแง่ที่ว่าพวกเขาหมกเม็ดข้อมูลที่ผู้ซื้อควรจะรู้ และแล้วในวันที่ สิบแปด ธันวาคม Sony ก็ตัดสินใจถอด Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ออกจากหน้าร้านของพวกเขา พร้อมประกาศยินดีคืนเงินเต็มจำนวนให้กับผู้ที่ซื้อเกมนี้ไปเล่น และในวันถัดมาทาง Xbox ก็ได้ประกาศให้ผู้เล่นสามารถขอคืนเงินเกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นี้ได้เช่นเดียวกับทาง Sony นะครับ นอกจากความพังพินาศในบรรดาเหล่าเกมเมอร์แล้ว ความพังนี้ก็ยังลุกลามต่ออย่างไม่หยุดหย่อน โดยเร็วๆนี้ก็มีข่าวจากทาง Bloomberg ว่ากลุ่มผู้ก่อตั้ง ซี ดี Projekt นั้นต้องสูญเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐหลังจากที่เกมวางจำหน่ายไม่นานนัก ส่วนหุ้นของทางบริษัทเองก็หักหัวดิ่งลงอย่างน่ากลัว
หลังจากที่เมื่อช่วงต้นปีเพิ่งมีข่าวขึ้นแท่นบริษัทเกมที่มีมูลค่าสูงสุดในยุโรปแทน Ubisoft นั่นแหละ
และยังไม่หมดแค่นั้น เพราะล่าสุดก็ได้มีข่าวออกมาว่ากลุ่มผู้ลงทุนนั้นเตรียมรวมตัวกันฟ้อง ซี ดี Projekt ในข้อหาจงใจบิดเบือนความจริงเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินอีกด้วย
ทั้งนั้นที่เคยถ่มถุยใส่คนอื่นเอาไว้ว่าเราไม่น่าเงินแบบนั้นหรอก
ศึกนอกก็มีแล้ว ศึกในก็ตามมาติดๆ เพราะนอกจากแรงกดดันจากภายนอกแล้ว ตัวพนักงานและนักพัฒนาเกมทั้งหลาย ก็ดูจะไม่พอใจกับการบริหารงานของทางบริษัทเช่นกัน เพราะหลังจากมีข่าววิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบแล้ว พวกเขาก็รวมตัวกันออกมาต่อต้านผู้บริหารที่ไปป่าวประกาศกับสื่อว่าเกมนี้มันพร้อมเล่นแล้วตั้งแต่ต้นปี ทั้งที่มันไม่เป็นความจริงเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้พวกเขาบางคนยังต้องทำงานอย่างหนักถึง หก วันต่อสัปดาห์อีกด้วย ณ ปัจจุบันนี้เรื่องพังๆที่เกิดขึ้นกับ ซี ดี Projekt ที่ผมทราบก็มีเท่านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีใครขุดเรื่องแย่ๆขึ้นมาถมเพิ่มอีกหรือเปล่า แต่ขณะนี้ก็เรียกได้ว่าหนักหนาเอาการนะครับสำหรับ ซี ดี Projekt จากเกมที่คนคาดหวังว่าจะรุ่งสุดๆในปี สองพันยี่สิบ กลับกลายเป็นเกมที่ถูกโจมตีจากรอบด้าน อย่างที่ผมบอกไว้แล้วนะครับว่าความเชื่อใจนั้นมันเป็นสิ่งที่กู้คืนได้ยากมาก ก็มาดูกันนะครับว่าพวกเขาจะกู้วิกฤตกันขึ้นมาได้ยังไงบ้าง ใครที่อยากให้กำลังใจสนับสนุน ซี ดี Projekt ก็สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงการสนับสนุนเกมของพวกเขานะครับ
เพราะในเวอร์ชัน พี ซี ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้และอยากจะสนับสนุนผม ก็ทำได้ง่ายๆเช่นกัน เพียงแค่กด Subscribe ช่องของผมไว้นะครับ ช่องของผมจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับเกมต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันเป็นระยะนั่นแหละครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบลงที่ตรงนี้ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ สวัสดี